สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพิสูจน์ที่มาของสมการพาราโบลาซึ่งจากทฤษฎีบทนะคะ เขาบอกว่าระยะจากจุด F ก็คือจุดโฟกัสเนี่ยมายังจุด P ซึ่งเป็นจุดใด ๆ บนพาราโบลานะคะ จะเท่ากับระยะจากจุด P มายังจุด R ซึ่งจุด R เนี่ยเป็นจุดบนไดเรกทริกนั่นเองค่ะซึ่งจากบทนิยามของพาราโบลานะคะ เราก็จะได้ว่าระยะจากจุด FP เท่ากับ RP นั่นเองค่ะซึ่งระยะจากจุด FP ก็หาได้จาก square root x ลบ0ก็จะได้เป็น x กำลังสองบวกด้วย y ลบ p ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับระยะจากจุด RP ก็จะเป็น square root x ลบ x ก็จะเป็น0ก็จะเหลือเป็น y ลบด้วยลบ p ก็จะเป็น y บวก p ทั้งหมดกำลังสองซึ่งเราจะยกกำลังสองทั้งสองข้างของสมการนะคะ ก็จะได้เป็น x กำลังสองบวกด้วย y ลบ p ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ y บวก p ทั้งหมดยกกำลังสองเราก็จะได้เป็น x กำลังสองบวกด้วย y กำลังสองก็คือจะเป็นหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังก็จะเป็น 2py บวกหลังกำลังสองเท่ากับ y บวก p ทั้งหมดยกกำลังสองก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ 2py บวก y กำลังสองบวก p กำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองทีนี้เราจะเห็นว่า p กำลังสองตัดกันได้นะคะ แล้วก็ y กำลังสองตัดกันได้ เราก็จะได้เป็น x กำลังสองเนี่ยเท่ากับเราจะนำลบ 2py ไปบวกฝั่งนี้นะคะ ก็จะได้เป็น 4py นั่นเองค่ะ